เดี๋ยวคุณครูเพิ่มการบริหารหัวใจเข้าไปนิดนึงนะคะ หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้น พร้อมกับเขย่งส้นเท้าขึ้นมา กันไว้สองวิพอ วางส้นเท้าวาดแขนลดแขนลงหายใจออก เมื่อยหัวไหล่นิดนึงนะคะ อีกสามครั้งหายใจเข้าวาดแขนขึ้นแล้วเขย่งส้นเท้าขึ้นมา กันไว้เกร็งหน้าท้อง หายใจออกค่ะ วางส้นเท้าและลดแขนลงมา อีกสองครั้งค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นแล้วเขย่งส้นเท้า วางหายใจออก อีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นสูดลมให้เต็มปอดเขย่งส้นเท้า ขมิบก้นนิดนึง